ไฮไลท์วันนี้พาชมอัลติสที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองว่าจะมีคันไหนที่น่าใช้งานบ้างนะคะ ใครสนใจตัวไหน หรือสนใจรุ่นอะไรเป็นพิเศษสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้ วันนี้นุชจะพาอัปเดตนะคะ คลังอัลติสของบริษัทเพชรยนต์เรา มีให้เลือกมากกว่า 50 คันนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูในส่วนรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยว่ามีคันไหนน่าใช้งานบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี ที่อยู่ตรงหน้านุชนี้บอกเลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะวันนี้นุชมาอัปเดตสต็อกนะคะที่มีอยู่ในบริษัทเพชรยนต์เรานะคะอันนี้แค่ยิบย่อยนะคะ ลูกค้าที่จอดโชว์อยู่สาขาหนึ่งของเรา วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่นะคะที่อยู่ตรงหน้านุชนี้คือ บอกเลยว่าเป็นสภาพน้องป้ายแดงทั้งหมดเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกคัน สวยๆสำหรับใครกำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งาน ห้ามพลาดในคลิปนี้เลยนะคะ นุชจะพาดูเลยนะ แต่ละคันเลยว่า ไมล์เท่าไหร่ สเปคอะไรและผ่อนเท่าไหร่ราคาประมาณไหน เผื่อลูกค้าท่านใดที่มีงบอยู่นะคะ อยากซื้อในตัวงบที่มีอยู่นะคะ ห้ามพลาดในคลิปนี้เดี๋ยวนุชจะพาไปรับชมกันนะทีละคันเลยนะ ที่อยู่ตรงหน้านุชนี้ประมาณ 20 กว่าคันเลยนะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพาอัปเดตในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะฝากกดติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดในตัวแรกกันนะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะลูกค้าปี 2018 นะคะ สวยๆโฉม minor change แล้วเรียบร้อยเลยนะคันนี้ราคา 429,000 บาท เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะขออภัยที่ค่ะ คันนี้ปี 2019 ไมล์ใช้งาน 180,000 กิโลนะคะ 1.6G สภาพสวยเลยคันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน เดี๋ยวพาชมในส่วนของรายละเอียดด้านในกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ นี่เลยนะคะสำหรับตัวนี้จะได้ในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะสีเบจเบาะหนังไม่มีช้ำสวยๆเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.6G นะเป็นแบบ push start มีกุญแจสำรองพวงมาลัย multifunction นะหน้าจอเดิมโรงงานสวยๆนะคะ แบบนี้เลยระบบแอร์ปรับมือสวยเดิมโรงงาน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ไมล์ใช้งาน 180,000 กิโลเท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดแคปทะเบียนมาให้นุชดูได้เลยนะคะ คันนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้าแคปมาได้นะมาดูคันที่ 2 กันดีกว่านะสำหรับคันนี้สีดำเผื่อลูกค้าสนใจตัวสีดำคันนี้ได้เป็นตัว 1.8 S Sport ปี 2016 ค่ะลูกค้าชุดแต่งเดิมโรงงานรอบคัน ราคาจับต้องได้เลยใครที่จะซื้อสดมีงบไม่เกิน 400,000 ต้องจัดเลยค่ะคันนี้ Toyota Altis 1.8 ES Sport ไมล์ใช้งานเดิมโรงงาน 98,000 โลค่ะลูกค้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพสมบูรณ์มาพร้อมนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งกล้องหน้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อย สวยๆเลยฟังก์ชันออปชันเต็มค่ะคันนี้เดี๋ยวให้ดูสคบได้เลยนะคันนี้ได้เป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport ราคา 399,000 ปี 2016 ไมล์ใช้งาน 98,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สวยๆ คันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วค่ะลูกค้า ใครสนใจคันนี้สอบถามมาได้เลยนะคะ สภาพสวยนะ เป็นรถมือเดียวสภาพกริบมากนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นปี 2016 ก่อน Minor Change แต่ว่าคันนี้ได้เป็นตัว S Sport ตัวท็อปแล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าทะเบียนนี้เลย 5กไก่คควาย 610 ค่ะ แคปทะเบียนมาหานุชได้เลยนะคะ คันที่ 2 กันต่อเลยลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 18 ค่ะลูกค้า ราคา 49,000 บาทถ้วนนะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ ราคาจับต้องได้ผ่อน 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์เบนซินเดิมโรงงาน รับประกันโครงสร้างเช่นเดียวกันค่ะ กระจกเดิมโรงงานรอบคัน มาดูภายในกันนิดนึง นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ใช้งาน 162,000 โลเท่านั้นค่ะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยสภาพสวยๆนะคะ เป็นแบบ push start มีกุญแจสำรองพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีช้ำ ภายในตัวรถสมบูรณ์เดิมโรงงานค่ะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้เป็นโทนสีเบจนั่นเองนะคะ เบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำค่ะด้านหลังนี่นะคะกว้างๆใครสนใจคันนี้สอบถามมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างทะเบียน 7กไก่ยอยักษ์นะคะ 3728 แคปทะเบียนได้เลยเซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะสวยๆนะคะคันนี้สภาพสวยเลย และอีกคันหนึ่งเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G นะคะปี 2018 ราคา 419,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้สภาพสวยเช่นเดียวกัน ที่ให้ดูมานะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ รถหน่วยงานทั้งหมดนะ อยู่ที่เลขไมล์เลยนะคะคันนี้ไมล์ 114,000 โลค่ะลูกค้าปี 2018 เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์แคปมาได้เลยนะสำหรับคันนี้ไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.6G เช่นเดียวกันค่ะสภาพ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างกันแค่เลขไมล์อย่างเดียวนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นแบบ push start มาให้แล้วสวยๆเลยคันนี้นะน้องป้ายแดงเช่นเดียวกัน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ สนใจคันไหนสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ทะเบียนนี้แคปมาให้นุชเลย 7กไก่ออ่าง 213 ค่ะ ใครสนใจติดต่อมาด่วนนะคะ และคันต่อมาเลยนะคะ คันนี้ปี 2019 ค่ะลูกค้า ไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลค่ะ กับเครื่อง 1.6G เช่นเดียวกันนะเครื่องเบนซินเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ราคา 439,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะอาจจะราคาสูงกันนิดนึงสภาพสวย ไมล์ใช้งาน 103,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2019 ค่ะ คันนี้ปี 2019 สภาพสวยเลย สนใจคันนี้ก็สอบมาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ค่ะลูกค้าเป็นรถปี 2018 นะราคารถเหลือ 1 419,000 บาทค่ะ ไมล์ใช้งาน 135,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะ ทะเบียนนี้แคปมาได้เลยนะคะ 7กไก่บอใบไม้ 4557 นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะ ที่จอดอยู่ตรงนี้คือเป็นรถที่ว่างอยู่นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทโทรมาหานุชได้เลยนะคะ คันนี้ปี 2018 ค่ะลูกค้าไมล์ใช้งาน 137,000 โล ราคา 49,000ถ้วน ผ่อน 7,000 บาทนะ จะบอกว่าอัลติสที่นุชให้ดูเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะ ต่างกันแค่เลขไมล์อย่างเดียวเลยนะคะ ต่างกันแค่เลขไมล์ลูกค้าท่านไหนชอบคันไหนก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis 1.6G นะปี 2018 ค่ะลูกค้า ไมล์ใช้งาน 130,000 กิโล มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะ 2 คันนี้เลยนะคะนี่ 2 คันนี้ทะเบียน 7กไก่ดอเด็ก 8445 มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะสำหรับใครที่นะอยากมีไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะคันนี้เลยนะคะสวยๆนะสภาพสมบูรณ์นะคะหรือจะเป็นคันนี้ค่ะลูกค้าคันนี้ปี 2016 ราคาจับต้องได้นะราคาค่อนข้างถูกเลยปี 2016 สภาพสวยนะเดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูสภาพก่อนเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถกว้างๆแบบนี้นะได้เป็นโทนสีเบจสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวนี้อ่ะนี่ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ คันนี้จดปลายปีนะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ปี 2016 เดี๋ยวมาให้ดูเลยนะคะคันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคา 359,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มผ่อน 6,000 บาทนะคะไมล์ใช้งานเดิมโรงงาน 145,000 โล เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพสวยนะคะ คันนี้เป็นแบบ push start มาให้แล้วเป็นโฉม Minor Change ใครที่กำลังมองหานะคะ ราคาไม่ข้ามแสนนะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ Toyota Altis ราคา 459,000 บาท ปี 2016 สภาพน้องป้ายแดงเลยนะสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะอ่ะไปดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดนะตัวรถอยากดูคันไหนเพิ่มเติมติดต่อนุชมาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 1.6G เช่นเดียวกันราคา 409,000ถ้วนค่ะลูกค้ารถไป 10,000 บาท ปี 2018 ไมล์ใช้งาน 150,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยรับประกันทุกคัน รับประกันทุกคันเลยนะคะ หรือจะเป็นคันนี้ราคาย่อมเยาอีกแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นตัวโฉม minor change เช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในตัวรถไม่มีช้ำสภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะเป็นแบบ push start มาให้แล้วสวยๆเลยภายในนะคะ สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีช้ำสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะคันนี้ราคาตั้งขาย 389,000 1.6G ปี 18 ไมล์ใช้งาน 217,000 โลเท่านั้นค่ะ สภาพสวยนะคันนี้เป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยนะใครที่ไม่ติดเรื่องไมล์นะคะ อยากได้ราคานี้เพราะว่าอัลติสนะคะที่รู้ๆกันเลยนะ ที่รู้ๆกันเลยคือไมล์วิ่งเป็นล้านโลก็ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะคะ คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งคันนะคะหรือจะเป็น CNG เดิมโรงงานค่ะลูกค้าทะเบียนนี้เลย คันนี้นะคะไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะสำหรับตัว CNG Toyota Altis 1.6e CNG เดิมโรงงาน ราคา 399,000 ปี 2018 ไมล์ใช้งาน 100,000 กิโลนะ ภายในมาดูกันบ้าง ภายในคันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสีเบจสีครีมนะคะลูกค้าในส่วนของรายละเอียดตัวพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพเดิมไมล์ใช้งานเดิมโรงงานสวยๆนะภายในไม่มีช้ำสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคันนี้เป็นติด CNG เดิมโรงงานสำหรับใครกำลังมองหารถที่ไปวิ่ง Grab นะคะลูกค้าคันนี้ติดตั้งตัว CNG มาให้แล้วจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยทะเบียนนี้ค่ะ แคปมาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ หรือจะเป็นโฉม All New คันนี้กันบ้างค่ะลูกค้า ตัวนี้โฉมใหม่นะคะที่ทำออกมาแข่งกับตัว Camry นะคันนี้ได้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันเลยกับ Toyota Altis All New นะคะปี 2019 อ่ะรถล็อกอยู่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนุชให้ดู คันนี้นะคะเป็น 1.6G All New 479,000 ปี 19 ไมล์ใช้งาน 179,000 โล เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ ลูกค้าใครกำลังตามหาอยู่นะ ราคาไม่เกิน 500,000 นะคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis All New โฉม All New คันนี้สภาพสวยสีดำเดิมโรงงาน แคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ สภาพคันนี้สวยพร้อมใช้งานนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะสำหรับใครที่สนใจคันไหนนะคะ สามารถสอบถามมาได้หรืออยากได้สเปคแบบไหนก็สามารถสอบถามมาได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกมากกว่า 50 คันแล้วนะสำหรับ Altis ตอนนี้นะคะหรือจะเป็นคันนี้ไมล์น้อยสุดเลยนะคะ ลูกค้า Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะไมล์คันนี้ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะไมล์ 97,000 ปี 2018 1.6G ราคาคันนี้ 429,000 บาทค่ะ คุ้มเลยนะคันนี้ 429,000 บาท ไมล์70,000 สนใจติดต่อมาด่วนเลยนะคะอ่ะ ใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้ยังไม่ติดจองนะสนใจตัวไหนรุ่นอะไรอยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอัลติสของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ